โพดเดี๋ยวคนสิมาหยาดใส่หมอง
บ่เขาบ่มาดอก
โอ้ยบ่อยู่หรอกไหม
เขากินเห็ดกันอยู่
เดี๋ยวตอนแรกเขาเอาไปอันนั้นก่อนเขามาแต่ขายของนี่จังยาม
ข้อยมาแต่ใส่ปุ๋ยข้อยก็เลยเลาะมาเบิ่ง
บ่ มาแต่ขายของนี่จังมายามนี่
จักเส้นนั่น
ตัวนี้3 เส้น เอาขึ้นไปตากก้อนมัน2 คืนแล้ว
โอ้ยเน่าเปื้อเปะหมดแล้วล่ะ
นั่นละจังหวะ บ่ได้ซ้ำเมื่อวานดอกซ้ำนี่
โอ้ยได้หลายอยู่นั่น
โอ้ยเมื่อวานเทออกเครื่องกระมัง
ฮอดไสฮอดหลักนั่นบ่
ฮะเอออู้แต่มองโค้งแล้ว
หลัก อู้
สามปากเนาะมีแต่เต็มหัวได้นี่จะรัตนะ
จักตา
50พูนแล้วมองมองขี้ไล่ต้องรุ่นนั่นแหละจะมาตาใส่
อู้
เพียงกับเพียงข้อพอดี นี่3 เส้น3 เส้นถือว่าลายดอก
แต่มื้อวานมันห่ำๆฝนเนาะมันเลย ถูกดี
โอ้ยมื้อก่อนฝนตกกลางเว้นมาเฮา
อืม
ยังถือคักในมือนั่นถือจนเอ้ยปวดจนหึ่น เต็มได้ตรงเสี้ยวนี่เสี้ยวเครื่องกระมัง แต่อยู่ที่คุก มักยังหลงปลามันแสบปลาน้องแปนมันบ่เหม็นแหน่
อืมมันบ่มีแหน่น่ะ
เออ
ทางใต้มันโล่งดีจน
นี่แต่ปลาตัวเดียวเนี่ยบ่มีปลาอื่นมีแต่ขาวหน้าเมื่อใดเนี่ย
ปีนี้ขาวนาคือหลายจนอยู่นาข้อยก็มีแหม
โอ้ยขันน้ำมันมีมันไปทั่วเลยน้ำมันบ่มีมันขึ้นบ่ได้
อุ้ย บ่ข้อยบ่เห็นขาวนาดนแล้วเดะ
น้องแป้นเนี่ยเบิดขันฝนตก น้องแป้น มองกับปันต้องทับ คุยกับปันต้องทับ
โอ้ย
มองรุ่นเท่านี่ซื้อ700-800แต่4-5 ปีหมดเลยเดี๋ยวนี้พันเลยเด่น50 ตากัน2 เส้น
ข้อยบ่หาซื้อแล้ว
โอ้ยแต่4 เส้นยัง600เนาะ
อืม
แค่30 ตาแค่25แค่นั้น รุ่นนี้บ่ต้องถาม รุ่นบ่ได้ดอก ต้องเก็บสะสมไว้โดน เก็บไว้โดนมันบ่ได้นั่นซักดี เคลื่อนบ่หันใส่หลักกันเคลื่อนหันใส่บ่ยังดอกเนาะ
เออ
บานบ่อนกด เอาไปตากก้อนเดียวไปบ้ายลงมาใส่ไหม
แต่เหมือนมันสิตกอยู่เดะนี่
ต้องยังไงก็เริ่มแต่มื้อนี้ที่ฮอด13 14 15พายุเข้า บ่ถือเข้าดอกแต่มันก็ผลกระทบ
โอ้ยให้มันมีแหน่เถิดหน้าอบต.บ่ทันมีน้ำอยู่
เอาไอ้ <coughs> เอาตัดเสียครับ ไข่เลย บางอย่างมักปาก3 เส้นมันงาม
มันก็หมดเท่านั้นแหล้ว
คือ บ่ค่อยถือบ่ค่อย ทาง
เบิ่งให้ ถ่ายรูปนะ
ไปโพดที่คนแตกมาหาผมใจบ่ได้แล้วเว้ย
มาดอก
เอาไปปิ้งกินทีละ
เดี๋ยวก่อน
หาถุงหายังมาปิ้ง แค่สิปิ้งแค่สิหมก
บ่ข้อยมาเบิ่งข้อยใส่ปุ๋ยไว้มันเขียวอยู่
โอ้ยหน้าทงเฮาแฮงได้ผลเลยแต่หน้าโนนเสียวไปบ่รอดตัวนั้น บ่รอดเลยตัวนั้น
ใส่
มันดินทรายก็หูตัวดินทราย
บัดน้องปลาขาวเขาคือจั่งงามจน
งามที่ของเฮาแล้วเขียวก็หมู่เนี่ยเลาะทางเลาะ
ของ ส.สวัสดิ์นั่นอย่างงามเลย
ของเฮาเบิ่งของเฮาหมองด่างเลยใส่แต่พันปี ไอ้กองแล้วนะยังมาถ้ามันสวย
ไปใส่ปุ๋ยจนปวดแขนหน้าบ้านหนองข่า
ใส่หมดแล้วหมดไป8 สอบ2 3หม่อง2หม่อง
เออ บ่ต้องห่วงดอกปุ๋ยปีนี้
พันกว่า ดาบประคำกินหมด5,000
ปานทองคำ
โอ้ยกันซื้อเดียวนี่มึงเอ้ยกระสอบละ100 กว่าบาทซื้อแต่แรง เป็น100 กว่าบาทเป็นยังไง
อืม
ซื้อแต่แรง700 กว่าอยู่เรีย
ว่า
500-800
มันฮอดยามใส่แล้วเดะ
ปลาเกี่ยวเนาะมีเนี่ยมาสอน จะทึกลึกมักเลย เดี๋ยวไปตากก่อนข้างใน เดี๋ยวมันบ่ได้กิน เบื่อ
ข้อยว่าสิมาลองวางด่างกุ้งอยู่เดะข้อยครับ ย้านเขาเอาด่างข้อยหนี
เสียงแน่เลยเป็นอันนี้มันคน
ด่าง ด่างมุ้งแหม
ปลาแก้วอยู่อื้อเป็นแผ่น